สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับรายการ CPD Hot News ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกิจกรรมของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะ กับการเก็บเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวแปลงแรกที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ไปดูกันนะคะว่าเมล็ดพันธุ์ที่เก็บได้จะมีคุณภาพอย่างไรค่ะ
โครงการนี้เนี่ยเราต้องการที่จะให้มีเมล็ดพันธุ์คุณภาพดี โดยกรมเสริมสหกรณ์ได้ร่วมมือกับทางกรมวิชาเกษตรกรมการข้าวในการที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์เพื่อป้อนเข้าสู่การใช้ประโยชน์ในการจัดระบบการปลูกข้าวในนาปรังที่จะถึง
กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้จัดโครงการส่งเสริมการผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวภายใต้นโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขึ้นโดยจัดสรรเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวคุณภาพดีมอบให้สหกรณ์เป็นสถาบันหลักในการผลิตและให้กรมส่งเสริมสหกรณ์นำไปกระจายสู่สหกรณ์ต่างๆต่อไป สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุทัยธานีได้รับคัดเลือกจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ให้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวมีสมาชิกเข้าร่วมโครงการรอบแรก เจ็ดสิบเก้า ราย
ภายใต้โครงการนี้ นอกเหนือที่จะช่วยกันลดหรือแก้ปัญหาการระบาดทำลายของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลซึ่งทำความเสียหายกับเศรษฐกิจของประเทศเป็นมูลค่ามหาศาลมากนับหมื่นล้านในแต่ละปีเพราะนั้นรัฐบาลจะต้องมาดูแลตรงนี้เอาใจใส่ในการที่จะต้องหาทางให้พี่น้องเกษตรกรทำความเข้าใจและก็ร่วมมือในขณะเดียวกันก็จะได้ผลพลอยได้ที่ตามมาคือความอุดมสมบูรณ์ของดินที่เกิดขึ้นจากการใช้พืชตระกูลถั่วในการไปปรับปรุงลงดินก่อนที่ทำนาปีครั้งต่อไป
คุณผู้ชมคะโครงการนี้นอกจากจะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องสมาชิกชาวสหกรณ์และเกษตรกรแล้วนะคะ ยังเป็นการตัดวงจรการแพร่ระบาดของศัตรูพืชด้วย และที่สำคัญค่ะยังเป็นการส่งเสริมให้พี่น้องสมาชิกสหกรณ์นั้น สามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวมืออาชีพได้ จนเป็นที่ยอมรับของพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศค่ะ และวันนี้หมดเวลาของรายการ CPD Hot News แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ